2 3 โอเค
สอง
โอ้โหพ่อครัวบอยครับ
เชฟบอย
เชฟบอยเห็นครับเห็น
เห็นหน้าไหมอะครับ
เอาทำไมใส่ไม่หมดบอย
เฮ้ยอย่า
โอเค
ไปขัดบอยให้บอยให้สุดไป
<laughs>
เนี่ยไม่เข้าใจ เออ
โอเค
ไม่เดี๋ยวถ้าเกิดว่า
เดี๋ยว
มันเละอีกเดี๋ยวพวกเราว่าบอยอีก
อืม
ไฟสปอตไลท์ปิด4
เดี๋ยว
ทุ่มยัน
เห็นเขาบอกทั้งคืน
ไฟที่ต้นไม้ทั้งคืนเนี่ยแล้วสปอตไลท์4 ทุ่ม
เอาจานเลย
อ๋อ
จานหนึ่งสอง
จานช่วยส่องฝั่งนี้ด้วยไอ้ย่านี่
เมสีเรือน
ทำอะไรครับวันนี้ครับ เอาข้าวหุกครับข้าวหุกครับ
เอาละจานสีเขียว
<laughs> โอ้นี่ดานี่ดา
มีดาครับ เป็นคนให้กำลังใจตลอดนะครับไม่ลุกขึ้นไปไหนเลยนะครับไอ้แต้วครับทำอะไรครับ
แล้วทำอะไร
อาจารย์หนูนี่ หน้าที่ปอกกระเทียมแล้วก็หั่นผัก
โอ้โหหน้าที่อันดับใหญ่
ไอ้นี่นะครับมีหน้าที่ยากสุดคือ
อันดับหนึ่ง
หนูเทน้ำมันใส่กระทะค่ะเมื่อกี้
ส่องไฟนะครับ
หน้าที่อันดับใหญ่
เทน้ำมันใส่กระทะให้กำลังใจบอยค่ะ
นู่นไอเนี่ยครับตอนไหนครับ
นี่เนาะ
ไปล้างผักค่ะแล้วก็หั่น
นะครับพิษครับพิษครับ
ฟิตทำอะไรฟิต
อ๋อ
นั่งหมู
กวนไข่
กวนไก่อะตีไก่
อ๋อ
อ๋อตีไก่
ใช่
นะ
ซินารีซินารี
ซินารีโด
แตกไม่ไข่ให้กำลังใจเพื่อนค่ะ
แตกไข่แตกครับ เย็บหลายเข็มไอ้ต้องจ่ายหลายร้อยนะ
นาซีเลาะนาซีเลาะ
ให้กำลังใจเพื่อนค่ะอาจารย์
ทำอะไรบ้างแล้วครับ
จานดาวดังไอ้พี่ดัง
ให้กำลังใจนะครับลองดูนะครับมีกระป๋องปี๊บอยู่นะครับ
ครับผม
ต่อไป
ปี๊บขนมอยู่นะครับ
อะไรก็หมก
แล้วก็กับข้าวเกรียบอาจารย์
ใครครับที่หลัง
อันอื่นที่แตกนี่
ลายคือใครนี่ลาย
เวนาเดียไหม
Where are you ครับ
เวลาเดียอันนี้ทำอะไรบ้างแล้วครับ
ค่ะ เฝ้ากระโปะค่ะเฝ้ากระโปะ
หนูไปล้างข้าวสารค่ะจาน
ที่หก
จริงจริงจริงจะเอาหลักฐานไหมอ่ะเดี๋ยว
เด
ถ่ายรูป
มีหลักฐานด้วย
อาสมาอาสมา
ให้กำลังใจอาจารย์ ให้กำลังใจอาจารย์นะกำลังใจได้เยอะมากในการทำกับข้าวครั้ง
โซล่าครับโซล่า
กินอย่างเดียวจ้ะ
ที่แล้ว กินอย่างเดียว
หันมาทางนี้
กินอย่างเดียว
ข้าวเย็น
โอ้ไม่เคยเห็น
โน่
ลิ
ตอนละ
อนุภาพอนุภาพนู่น
ซ่า ทำอะไรครับ
หนูเอาก่อไฟเมื่อกี้ค่ะ
อันโดโกหก
เอ้ยริโกโยริโกโยริโกโย
เอาไฟออก เอาทานออกเอาทานออก
ริโกโยทำอะไรครับ
ไปมาอะไรค่ะ หนูกินโอเจ้าอยู่ค่ะข้าวขนมค่ะ
ได้ขนมนะนุ่มมาครับ
เฮ้ยเต้า
กินเป็นเพื่อนเขาละ
ข้าวแกง
เอาแม่ครัวใหญ่แม่ครัวใหญ่แม่ครัวใหญ่
ไม่ครัวใหญ่ไม่
ปากท้องของเพื่อนๆหุงข้าว
เอาถ่ายยามหน่อยถ่ายยาม
ไม่เมนู
ยามคืนนี้
อ๋อยาม
อ๋อยำหน้าปาก
รปภ
รปภนะครับ
เดือดปอดไล่เลย
ดูดีหน่อยนะครับเป็น security
โอเคจบ
บอกไอ้มันเตียงจังแม่
หน้า